กรมพละศึกษาลงพื้นที่อำเภอแม่สอดเก็บข้อมูลการก่อสร้างสนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุม AEC สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ผู้อำนวยการกองช่าง รักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอด และนายสวัสดิ์มูลพาที ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตาก ให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่จากกรมพละศึกษาที่ได้เดินทางลงพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อเก็บข้อมูลการสร้างสนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครแม่สอด เพื่อนำเสนอต่อหน่วยงานในการจัดสรรงบประมาณ ลงมาก่อสร้างในส่วนที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เทศบาลนครแม่สอดได้วางแผนไว้ เช่น ลู่ยางตานตั้ม สนามฟุตบอล และอัฒจันทร์ โดยการก่อสร้างสนามกีฬานานาชาตินครแม่สอด เป็นการรองรับการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด การขยายตัวของเมืองและจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และในการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์กล่าวว่า การสร้างสนามกีฬานานาชาติแห่งนี้ ในอนาคตหากแล้วเสร็จ ก็จะเป็นสนามกีฬาที่พี่น้องประชาชนทั้ง 5 อำเภอชายแดน รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน ได้มีสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานไว้ใช้งาน และในอนาคตจะใช้เป็นสนามสำหรับการซ้อมทีมฟุตบอลนครแม่สอด FC ต่อไป ซึ่งจะเป็นทีมฟุตบอลของเยาวชนคนนครแม่สอดอย่างแท้จริง
เป็นความโชคดีของพวกเรานะครับ ชาวแม่สอดได้รับความกรุณาจาก รัฐบาลโดยวันนี้ท่านท่องเที่ยวกีฬาจังหวัด และก็ทีมงานจากกรมพละมาดู ซึ่งจะจัดสรรงบประมาณลงมาประมาณ 45 ล้าน เพื่อมาทำส่วนที่เทศบาลทำไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ครบวงจร อย่างเช่นนะครับลู่ยางตาตั้ม แล้วก็สนามฟุตบอล แล้วก็จะมีรางระบายน้ำแล้วก็มีบริเวณรอบๆนะ รวมทั้งหัตถจันทร์ที่ยังขาดอยู่ เพื่อจะ ให้เป็นสนามกีฬาที่สมบูรณ์ใช้ประโยชน์ได้นะซึ่งเรามั่นใจว่า ปี2 ปีข้างหน้าได้รับเงินก้อนนี้เข้ามาเราก็สามารถเปิดเป็นทางการ เป็นการเชื่อมความสัมพันธไมตรีในการแข่งกีฬาระหว่างไทยพม่าได้ด้วยนะ ซึ่งวันนี้ ทางกรมพละก็ลงมา ก็คิดว่าเดี๋ยวไม่กี่วันก็ต้องส่งข้อมูลไปนะครับ เพื่อนำข้อมูลไปชี้แจงรัฐมนตรีว่า ในเรื่องของพื้นที่มันพอเหมาะที่จะดำเนินการอย่างไรบ้าง รวมทั้งสิ่งที่ต้องเพิ่มเติม เทศบาลเองก็คงจะลงทุนในปี 59 อย่างเช่นมีรั้ว มีป้าย สนามกีฬา นานาชาติที่สง่างามนะครับ รวมทั้งการปรับภูมิทัศน์ถมดินให้เรียบร้อย ก็ใช้งบของเทศบาลก้อนหนึ่งให้ครบ ก็กะว่าในปี 60 ได้ใช้นะครับรวมทั้ง สนามกีฬาแห่งนี้ไม่ใช่เพราะคนแม่สอดครับ คน5อำเภอชายแดนและฝั่งพม่า อีกหนึ่งจังหวัดหนึ่งประเทศเข้ามาใช้ด้วย ซึ่งคิดว่า การที่คนที่จะมาดูเนี่ยผมว่าหลายพันคนต่อครั้ง แล้วก็มีกิจกรรมของ เด็กนักเรียน5อำเภอชายแดนที่จะมาใช้สนามกีฬาในการแข่งขันกีฬาพร้อมซักซ้อมกีฬาด้วย แล้วก็สนามกีฬาแห่งนี้จะเป็นต่อไปก็จะเป็นตำนานครับ ของนครแม่สอดนะครับ FC ซึ่งอาจจะมีการจัดทำทีมขึ้นมา เพื่อเป็นเข้าสู่ดิวิชั่น2ต่อไปนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วเหมาะสมแล้วก็จะเป็นประโยชน์และเป็นพื้นที่ที่สะอาดงามนะครับ และเป็นเกียรติประวัติของคนไทยของคนแม่สอดด้วย ที่จะได้สนามกีฬาที่มีมาตรฐานและสวยงามด้วย ก็ต้องขอบคุณทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตาก และก็กรมพละโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณา ทางเราเจ้าที่ลงมาดูแลพื้นที่พวกผมเองก็พร้อมรับ และก็จะดำเนินการให้สนามกีฬาแห่งนี้สมบูรณ์และเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนครับ